สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับนั่งรถไฟฟ้าไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหรือที่ใครเรียกติดปากกันว่าสถานีขนส่งหมอชิตใหม่หรือหมอชิต 2 นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับนายดกก็จะพาทุกคนนะครับนั่งรถไฟฟ้า MRT จากสวนจตุจักรและก็ BTS หมอชิตไปยังสถานีขนส่งหมอชิตใหม่กันแบบไม่ต้องเข้าสถานีกลางนะครับว่าจะมีวิธีการเป็นยังไงมีรถเมล์สายไหนบ้างและก็ขึ้นรถเมล์ป้ายไหนไปยังสถานีขนส่งหมอชิตใหม่กันแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องอ้อมสถานีกลางเลยแม้แต่นิดเดียวพร้อมแล้วไปชมกันครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาจากรถไฟฟ้า MRT สถานีสวนจตุจักรแล้วนะครับสำหรับสถานีนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับ BTS หมอชิตได้ที่สถานีนี้นะครับแต่ว่าจะมี การเปลี่ยนสายที่ ทรหดนิดนึงแต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถของใครหลายๆคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังป้ายรถเมล์เพื่อที่จะนั่งรถเมล์ไปยัง หมอชิตใหม่กันแบบไม่ต้องผ่านสถานีกลางกันว่าจะมีวิธีการเป็นยังไงนั่งรถเมล์สายไหน และก็ไปยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับแต่ก่อนอื่นขอออกจาก MRT ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนออกมาจาก MRT สวนจตุจักรแล้วนะครับ โดยสำหรับทางออกที่เราจะใช้ก็จะเป็นทางออกที่3นะครับซึ่งทางออกที่3ก็จะระบุว่าไปรถไฟฟ้า BTS หมอชิตก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเรานั่นเองครับ ซึ่งก็เลยจอแผ่น B ไปเนี่ยก็จะเป็นทางออกที่3เลยนั่นเองครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปขึ้นรถเมล์กัน พอเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับ ทางออกที่3นะครับสำหรับทางออกที่3ก็จะมีทั้ง2ฝั่งนั่นก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาสำหรับฝั่งซ้ายก็จะเป็นบันไดเลื่อนและฝั่งขวาก็จะเป็นบันไดธรรมดานะครับ แต่แน่นอนทุกคนก็ขี้เกียจเดินเนาะเราก็ ขึ้นบันได เลื่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ออกมาจากทางออกที่3แล้วนะครับ สำหรับป้ายรถเมล์ไป หมอชิตใหม่โดยที่ไม่ต้องผ่านสถานีกลางก็ต้องเดินตรงไปนะครับซึ่งก็จะสะดวก ในการต่อรถมากกว่า
หากใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS แล้วมาลงที่สถานีหมอชิตนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้ ทางออกที่ 4 เพื่อที่จะลงไปยังป้ายรถเมล์ซึ่งสามารถไปยังหมอชิตได้โดยไม่ต้องผ่านสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถใช้สกายวอล์กเดินต่อไปได้ หลังจากนั้นเราก็เดินไปต่อแล้วเราก็ถึง ทางลงไปยังป้ายรถเมล์นะครับ เราก็จะใช้ทาง ลงฝั่งขวามือของเรา
หลังจากนั้นก็จะเจอกับบันไดทั้งสองฝั่งนั่นก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาฝั่งขวาไป MRT ประตู 3ได้นะครับฝั่งที่มีบันไดเลื่อน เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายครับผม
หลังจากนั้นเราก็ ลงไปยังป้ายรถเมล์ได้เลยนะครับ พอเราลงจากสกายวอล์กมาแล้วเราก็จะเจอกับป้ายรถเมล์ไปยังหมอชิตใหม่โดยที่ไม่ต้องผ่านสถานีกลางนั่นเองครับ
นี่นะครับเราก็มาถึงป้ายรถเมล์ที่จะพาเราขึ้นรถเมล์ไปยังหมอชิตโดยที่เราไม่ต้องผ่านกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับผม ก็มีบรรยากาศป้ายประมาณนี้เลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงป้ายรถเมล์ที่ จะพาเรา ขึ้นรถเมล์ไปยังหมอชิต 2 โดยที่ไม่ต้องผ่านสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับสำหรับรถเมล์ที่จะพาเราไปหมอชิต 2 โดยที่ไม่ผ่านสถานีกลางนั้นก็จะมีทั้งหมด 3 เส้นทางหรือ 3 สายด้วยกัน สายแรกก็จะเป็นสาย 122 สายที่ 2 ก็จะเป็นสาย 1-56 และสายสุดท้ายก็จะเป็นสาย A1 หรือรถเมล์สนามบินดอนเมืองไปหมอชิตใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้รถเมล์จาก 3 สายที่ว่าเนี่ยเป็นสายอะไรที่จะพาเราไปหมอชิตใหม่ครับ เย่ในครั้งนี้เราก็ได้ยูโรสุขสมกเป็นสาย A1 นะครับ ก็จะมีผู้โดยสารถือกระเป๋าหนักๆมาจากดอนเมืองนะครับผมเราก็ได้รถเมล์สาย A1 นั่นเองครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาบน รถเมล์ A1 แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศระหว่างทางไปหมอชิตใหม่ส่วนบรรยากาศเป็นยังไง ไปชมกันครับ
บขสหมอชิต
ครับผม
15 บาทนะจ๊ะ
ครับ
รถไปจอดหน้ามกสเลยจ้ะ
ครับผม
5 บาททอน5 บาท
นึกว่าจะ13นะเนี่ย
อันนี้เป็นระยะของสนามบิน
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
มันเป็นรถ A1 จะแพงกว่าสายอื่นเขาค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ค่าโดยสารของรถเมล์ A1 จาก BTS MRT ไปยัง หมอชิตใหม่นะครับก็จะมีค่าโดยสารอยู่ที่15 บาท ตอนนี้เราก็ถึง แยกกำแพงเพชรแล้วนะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามายังถนนกำแพงเพชรแล้วนะครับผม เราก็เพิ่งรู้ว่ารถเมล์ขสมกที่เป็นรถเมล์ A1 เนี่ยที่ วิ่งตรงจาก BTS MRT แล้วก็ไปหมอชิตเนี่ยมันจะมีค่าโดยสารที่แพงกว่ารถเมล์ สายอื่น ซึ่งถ้าเป็นรถเมล์สายอื่นจาก BTS ไปหมอชิตเนี่ยก็จะมีค่าโดยสารเริ่มต้น 13 บาทสำหรับรถยูโร 2 แบบเนี้ยแต่มันก็คือรถเมล์สนามบินเนาะมันก็มีค่าโดยสารเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะคิด rate ประมาณ 15-20 บาทสำหรับทางราบส่วนถ้าทางข้างบนก็จะเป็นอีก rate หนึ่งก็ประมาณ 30 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดก็ราคา 15 บาทจาก BTS MRT มาหมอชิตเนี่ยก็เท่ากับรถ สาย 122 และก็ 1-56 ที่เป็นรถเมล์ของไทยสมายบัสซึ่งรถเมล์ไฟฟ้าของไทยสมายบัสอันนั้นเป็นค่าโดยสารเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 15 บาท 20 แล้วก็ 25 บาทเป็น rate สูงสุดอยู่แล้วนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่าง แต่ถ้าแลกมาด้วยความเร็ว โดยที่ไม่ต้องแวะสถานีกลางเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่จะนั่งรถเมล์จาก BTS หมอชิต และก็ MRT สวนจตุจักรมายังหมอชิตเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่โคตรดีเลยนะ เดี๋ยวสำหรับหมอชิตก็จะอยู่ข้างหน้าของเรานี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลง รถเมล์ข้างหน้าหมอชิตเลยครับ
บขสหมอชิตค่ะ
โอเคก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เป็นรถเมล์แหละ ก็จะต้องติดรถ ตรงนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์นั่นเอง รถเมล์ก็จอด ตรงนี้พอดีครับ เราลงตรงนี้แหละ ครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถเมล์ A1 แล้วนะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถเมล์ A1 ที่เรานั่งมาจาก MRT สวนจตุจักรมายังหมอชิตใหม่แล้วนะ โดยจะส่งตรงถึงด้านหน้าเกตตรงนี้เลย โดยที่ทุกคนเดินตรงไป ก็เข้าไปยังหมอชิตใหม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนทำให้ดูในคลิปนี้ในลำดับถัดไปนั่นเองครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของขนส่งหมอชิตใหม่ ก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้เลยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรถเมล์รับส่ง ผู้โดยสารที่เดินทาง เข้ากรุงเทพหรือไปยังที่ต่างๆที่ขสมกวิ่งนะครับสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ ให้เฉพาะรถขสมก หยุดรับส่งผู้โดยสารเท่านั้น แต่ถ้าเป็นรถเมล์ไทยสมายบัสก็ต้องไปจอด ที่ปลายทางหรือว่าจอดรับส่งผู้โดยสารด้านหน้าของหมอชิตตรงนี้นั่นเองครับ ก็จะแตกต่างกันตรงเนี้ย โอเคทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ดูคลิปนายดกในคลิปนี้นะครับ หากทุกคนที่ดูคลิปนายดกในคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนและใครหลายๆคนก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนายดกด้วยหลายเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาด คลิปต่อไปของช่องนายดกนะครับ และหากใครมีข้อติชมหรือข้อสงสัยหรืออยากให้นายดกทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ถ้าทุกคนคอมเมนต์เกรียนๆนายดกก็ขอตอบกลับทุกคนด้วยวิธีเกรียนๆนะครับ สำหรับคลิปนายดกก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว